แบบเนี้ยเหรอ
คุณกู้ ชอบดื่มชาเขียวใช่ไหมคะ
อืมขอผมดูหน่อยนะ
งั้นฉันลินให้ก็แล้วกันนะคะ <laughs> คุกเข่าให้ดี เข่าห้ามแตะคีย์บอร์ดเลยนะ
Love
คุณจางคะ ขอโทษด้วยนะคะ เมื่อครู่ฉันวู่วามไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งลงคุยกันนั่ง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  ทุกคนสบายใจได้เส้นทางจอมยุทธอยู่ในวอเตอร์จะต้องมีการพัฒนาที่ดียิ่งกว่าอยู่ในหัวไฉแน่นอนพวกเราจะต้องสนับสนุนให้เต็มกำลังพวกคุณมีไอเดียอะไรคุยมาได้เลย
ใช่ค่ะคุณจาง เมื่อครู่คุณกู้พูดได้ดีมากๆ เส้นทางจอมยุทธในตอนนี้สามารถหาผู้ลงทุนอย่างวอเตอร์ได้ก็ไม่เลวแล้วค่ะ อีกอย่างเส้นทางจอมยุทธจำเป็นต้องให้มีความหลากหลายค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างก่อนหน้านี้คอนเซปต์ของจอมยุทธเราไปอีกหนึ่งแนวทางเหมือนกับที่วอเตอร์แนะนำเช่นฮีโร่แบบมาเวลเราก็สามารถลองดูได้นะคะ
อืมอืมอืม ใช่
จริงไหมคะคุณกู้
ถูกต้อง พวกเราสามารถทำเป็นไตรภาคได้เลย ส่วนรายได้ก็ไม่ต้องพูดถึง
ไตรภาคไอเดียนี้ใช้ได้เลย แล้วพวกคุณมีไอเดียอะไรหรือว่า ครับ
คุณจาง นี่เป็นแผนปรับแก้2-3แบบที่สำคัญในเส้นทางจอมยุทธที่ผมทำครับ ลองดูนะ
อ๋อ การออกแบบใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแบบเนี้ยเหรอ
คุณกู้ ชอบดื่มชาเขียวใช่ไหมคะ
อืมขอผมดูหน่อยนะ
งั้นฉันลินให้ก็แล้วกันนะคะ
อืมดีอยู่นะ อืมอืมใช้ได้อยู่ ผมชอบไอเดียของคุณนะดีมากเลย
<laughs> คุณกู้ ชอบดื่มชาเขียวไม่ใช่เหรอ มา ลองเลือกดูว่าคุณชอบแบบไหน คุณกู้ คุณไม่พูด จะให้ฉันร่วมมือกับคุณได้ยังไง วันนี้เกือบโป๊ะแตกแล้วนะคะ
คือที่ฉันไม่บอกเธอแต่แรก เพราะว่าเธอใส่ซื่อน่ารัก กลัวว่าบอกไปแล้วเธอจะกดดันน่ะ
อ๋อ ที่แท้นายกลัวว่าฉันเป็นตัวถ่วงทีมเข้าใจแล้วเข้าใจ
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่นะ
คุกเข่าให้ดี เข่าห้ามแตะคีย์บอร์ดเลยนะ ว่ามา วันนี้นายหลอกฉันได้ พรุ่งนี้จะหลอกอะไรอีก
ฉันผิดไปแล้วไม่กล้าทำอีกแล้ว
จะมีอีกเหรอ
ไม่มี
Love.
ทำไมนายหน่อมแนมขนาดนี้เนี่ยเป็นเด็กประถมเหรอ
อย่าโกรธเลยนะ คือฉันผิดไปแล้วว่า
ฮะ
เธอ ดีกันนะ
<laughs>